แบงค์ย่อยแบงค์ยี่สิบอ่ะมีไหม
ไม่มี ไม่มีจริงๆค่ะพี่ นี่หนูพูดจริงๆเลยมีแค่นี้
ไม่เป็นไรไม่มีแต่ว่าถ้ามีจะให้แลกใช่ไหม
ใช่
โอเคและนี่คือคำตอบที่ง่ายที่สุดในสยามประเทศละคำตอบที่ถูกต้องก็คือคำตอบที่ถูกต้องก็คือคำตอบที่ถูกต้องก็คือ ฮะโปยุงนะฮะตอนนี้กดตังค์เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวจะเอาเงินตรงนี้นะครับไปหาคนที่ทำมาหากินนะครับเอาคนที่สู้ชีวิตนะครับแล้วก็เราจะแจกเงินเล่นเกมแก้จนกันเดี๋ยวไปดูกันเดี๋ยวจะวัดใจคนนิดนึงจะไปแกล้งทำมันบอกว่าเฮ้ยเงินมาซื้อของเซเว่นไม่พอนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะขอไปแลกเงินเขาบอกว่าจะไปจ่ายค่าข้าวนะครับแต่ว่ามีแบงค์ใหญ่ลองดูว่าเขาจะทำหน้าไงเดี๋ยวลองดูว่าเขาเนี่ยนะครับจะใจดีให้เราแลกตังค์ไหมไปแจกเงินกัน เดี๋ยวกูจะไปลองใจคนแถวนี้นะเนี่ยร้านค้าแถวเนี้ยดูว่าร้านไหนเขาให้เราแลกตังค์บ้างผมถามหน่อยเนี่ยผมจะไปจ่ายค่าข้าวผมไม่มีไม่มีแบบเศษตังค์เลยขอแลกตังค์หน่อยได้ไหมฮะได้ไหมพี่ขายผลไม้ใช่ป่ะขอแลกตังค์หน่อยได้ป่ะได้ไหมบอกก่อนไม่มีแบงค์ย่อยเลยอ่ะใครมีแบงค์ย่อยบ้างมีแบงค์ย่อยเปล่าขอแลกตังค์หน่อยขอแลกตังค์สักสองหมื่นไม่มีแบงค์ย่อยเลยจะไปจ่ายค่าก๋วยเตี๋ยวตรงนู้น ได้ไหมแบงค์ย่อยแบงค์ยี่สิบอ่ะมีไหม
ไม่มี
แต่ถ้ามีให้แลกไหม
ไม่มีจริงๆค่ะพี่ นี่หนูพูดจริงๆเลยมีแค่นี้
ไม่เป็นไรไม่มีแต่ว่าถ้ามีจะให้แลกใช่ไหม
ใช่
โอเคงั้นโอเคโดนแคนดิดอยู่งั้นแล้วโอเคมาลองใจมาลองใจโอเคหนูชื่ออะไรหนูชื่ออะไร
เชอรี่ค่ะ
น้องเชอรี่ทำอะไร
ขายผลไม้
ขายผลไม้ใช่ไหมหนูเป็นคนใจดีให้พี่แลกตังค์ดังนั้นเดี๋ยวเล่นเกมกับพี่พี่จะแจกตังค์หนูโอเคป่ะพร้อมเล่นเกมแล้วนะครับตอนนี้ผมอยู่กับคนใจดีน้องเชอรี่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ขอเห็นหน้าหน่อยได้ป่ะ
ได้ค่ะ
ไอ้ยา โอเคปั๊บน้องเชอรี่อายุเท่าไหร่
หนูยี่สิบหกค่ะ
หนูหนูขายอะไรหนูขายผลไม้ใช่ไหมโอเคขายทุกอย่างเลยทุเรียนมีลูกยัง
ยังค่ะ
ปั๊บมีสามียัง
มีแล้วค่ะ
โอเคปั๊บทำมาหากินขยันหนูเป็นเจ้าของร้านเปล่า
ไม่ใช่ค่ะ
หนูเป็นเจ้าของร้านใช่ไหมโอเคแล้วสามีอยู่ไหน
เขาไปทำงานค่ะ
เขาไปทำงานหนูก็มาทำมาหากินตื่นได้กี่โมง
ใช่ หนูตั้งตั้งแต่ตีสี่ค่ะ
ตีสี่ไปหาผลไม้เหรอ
ค่ะ ใช่ไปรับที่ตลาดไทยค่ะ
แล้วก็เอามาตั้งแผงขายทุกวันขายเลิกกี่โมง
หนูขายตั้งแต่เจ็ดโมงเลิกสามทุ่มค่ะ
โอ้ขยันมากเลยขยันทุกวันนี้เพื่ออะไร
เพราะว่าเราก็อยากเป็นแบบชีวิตดีๆ ก็มีเงินมีกลางช่วยเหลือคนลำบากประมาณเนี้ย
โอ้ยสวยมากสวยไปอีกสวยไปอีกน้องเชอรี่อันไหนตรงเนี้ยผลไม้ที่หนูขายเนี่ยอันไหนขายดีสุด
ทุเรียนค่ะ
ทุเรียนใช่ไหมโอเค
แล้วแต่วันวันก็ทุเรียนวันก็สับปะรด
เดี๋ยวเราจะอุดหนุนน้องเขาในกรณีที่เขาตอบผิดมาพร้อมนะ กติกามีดังนี้ตอบถูกข้อแรกได้สามร้อยบาทตอบถูกข้อที่สองได้ห้าร้อยบาทและตอบถูกข้อที่สามได้ หนึ่งพัน บาทแต่ในกรณีที่ตอบผิดเราจะริบเงินคืนทั้งหมดดังนั้นเกมนี้ต้องห้ามโลภเด็ดขาดเลยครับอ่ะภาวนาผู้แข่งขันทุกคนตอบถูกนะครับ โอเคคำถามแรกมูลค่าสามร้อยบาทพร้อมเล่นเกมยังพร้อมนะโอเคคำถามแรกง่ายมากถามว่าหมอคนไหนเป็นหมอผีหมอคนไหนเป็นหมอผีมีสอง choice ครับ choice แรกหมอปลาข้อสองหมอโอ๊กอ่าหมอที่หนึ่งหมอปลาจากหมอปลาไหมหมอปลาหัวโล้นๆอ่าไม่รู้จักใช่ไหมไม่ค่อยได้ดูมือถือกับสองหมอโอ๊กหมอโอ๊กเป็นสามีของน้องโอปอจากใช่ไหมหมอโอ๊กที่หล่อๆ
รู้จักคนเราเราส ใช่ไหม
หมอปลารู้จักหมอปลาไหมไม่รู้จักหมอปลาอ้าวให้ถามให้ถามให้ถามเพื่อนรู้จักรู้จักหมอปลาไหมถามไหมถามไหมรู้จักหมอปลาไหม
รู้จักครับ
หมอปลาเป็นไง
ตลกมากเลยสนุกนาน
มีผมหรือไม่มี
เอาหัวโล้นๆครับ
หัวร้อนๆโอเคใช่แล้ว
เลือกข้อหนึ่งครับ
หมอปลา
หมอปลาครับ
โอเค รู้จักหมอปลาใช่ป่ะ
ค่ะ
คำถามนี้สามร้อยบาทถ้าตอบถูกได้สามร้อยบาทตอบว่า
หมอปลา
เฮ้ยมั่นใจเหรอ
หนูเอาตัวเองดีกว่า
อ่า
<laughs> คนที่สองค่ะ
อ่า เฮ้ยเอาจริงเหรอจริงเหรอหมอปลากับหมอโอ๊คหมอปลากับหมอโอ๊คคิดดีๆเชื่อพี่ขายมะพร้าวไหม
จริงค่ะ เออเสื้อก็ได้หมอปลา
คำถามนี้สามร้อยบาทคำตอบก็คือคำตอบที่ถูกต้องก็คือ คำตอบที่ถูกต้องก็คือหมอปลา
ขอบคุณค่ะ
สามร้อยครับข้อสองเล่นต่อไหมข้อสองห้าร้อยบาท
มันง่ายไหม
ง่ายไม่รู้ไม่รู้ง่ายหรือเปล่าแต่ถ้าตอบผิดหนูต้องเอาทุเรียนให้พี่
ได้ค่ะ
ลูกหนึ่งโอเคเปล่าพี่ยึดทุเรียนลูกหนึ่ง
ได้ เอาเลย
เล่นต่อนะ
เงินต่อ
ข้อสองห้าร้อยนะ
ได้ค่ะ
โอเคคำถามข้อสองมีอยู่ว่าอันไหนเป็นวัคซีนโควิดระหว่างข้อหนึ่งชิโนแวคกับสองชิโนไทยอ้าว อ้าว
ได้ยังคะชิโนแวคค่ะ
เฮ้ยเพราะว่าอะไรเพราะอะไร
เพราะว่าหนูเพิ่งไปฉีดมาค่ะ
หนูไปฉีดอะไรมา
ชิโนแวคมา
จริงเหรอแล้วชิโนไทยอ่ะ
หนูไม่ผิดหนูยังไม่รู้
อ่าโอเคอยากถามคนอื่นไหม
ไม่เอา
มั่นใจเลยใช่ไหม
ค่ะ
โอเคคำตอบคือ
ชิโนแวค
ชิโนแวค
ค่ะ
ข้อหนึ่งชิโนแวคนะฟันธงชิโนแวคนะ ชิโนแวคนะ
ค่ะ
ตอบถูกห้าร้อยบาทตอบผิดริบตังคืนทั้งหมดและคำตอบที่ถูกต้องนะครับวัคซีนอะไรเป็นวัคซีนรักษาโควิดระหว่างชิโนแวคกับชิโนไทยคำตอบก็คือ
ค่ะ
คำตอบที่ถูกต้องก็คือ คำตอบที่ถูกต้องก็คือ คำตอบก็คือชิโนแวคถูกต้องใครคิดว่า <laughs> ชิโนไทยไม่เกี่ยวเลยห้าร้อยบาท
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับได้ไปห้าร้อยแล้วสองคำถามตกลงเธอไปฉีดวัคซีนอะไรมา
ชิโนแวคค่ะ
ชิโนแวคนะไม่ชิโนไทยนะ
ค่ะ ไม่ใช่
โอเค โอเคข้อสาม เด้งเข้าไปเลยสองเท่า หนึ่งพัน บาทตอบถูกได้ หนึ่งพัน บาทตอบผิดโดนลิฟทุเรียน
โอเคค่ะ
แล้วก็ลิฟตังคืนหมดเลยนะ
ได้ค่ะ
เล่นหรือไม่เล่น
เล่นค่ะ
เชอรี่เล่นนะข้อนี้คำถามมีอยู่ว่าลุงคนไหนเป็นนายกลุงคนไหนเป็นนายกระหว่างหนึ่งลุงพลสองลุงตู่เอาละเอาละคำถามข้อนี้ลุงพลหรือลุงตู่ดูดีๆนะลุงพลดังมากออกทีวีตลอดลุงตู่ใครก็ไม่รู้ลุงตู่นี่ใคร
ลุงตู่
ค่อยๆคิดลุงตู่นี่ใครลุงพลลุงพลใครก่อน
ลุงพลคือคนแก่ๆเขาชอบออก YouTube ใช่ไหมคะ
อ่าชอบมีร้องเพลงด้วยใช่ไหมเปลี่ยนคำถามไหม
ใช่
เปลี่ยนคำถามนะ
อืมไม่ตอบได้เปลี่ยนไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยน ลุงตู่ค่ะ
โอเคงั้นถามถามพี่เขาดีกว่ามามาตรงนี้หน่อย
นะชื่อชื่อจริงอะครับ
ไม่ใช่ลุงไหนลุงคนไหนเป็นนายก
อ๋อ
หนึ่งลุงพลกับสองลุงตู่
ลุง ลุงที่เป็นนายกเป็นลุงตู่ครับข้อที่สอง
ลุงพลแล้วลุงพลคือใคร
ก็ลุงพลพลพลประยุทธ์เนี่ย
ไม่ใช่ ดังนั้นเดาง่ายมาก
เอาลุงตู่ค่ะ
ลุงอะไร
ลุงตู่ค่ะ
ลุงตู่
ค่ะ
เป็นคำตอบ
ลุงตู่ค่ะ
confirm นะ
ค่ะ
และนี่คือคำตอบที่ง่ายที่สุดในสยามประเทศแล้วคำตอบที่ถูกต้องก็คือ คำตอบที่ถูกต้องก็คือคำตอบที่ถูกต้องก็คือลุงพล ลุงพลไม่ใช่ไงล่ะดังนั้นเอาอีก หนึ่งพัน บาท หนึ่งพัน บาทครบสามคำถามแล้วถามว่าเล่นต่อไหม
ไม่เล่นละ
เล่นไหม
ไม่เล่น
ถ้าเล่นต่อนะได้ได้กานี่ได้กาต้มน้ำเล่นไหมถ้าเล่นต่อได้กาต้มน้ำแต่ถ้าแต่ถ้าตอบผิดลิฟต์คืนพันหนึ่งหมดเลยไม่เล่น
ไม่เล่นแล้วค่ะ
ไม่อยากได้กาต้มน้ำอันนี้เหรอ
ห้องหนูมีสองอันแล้วค่ะ
อ๋อ ดังนั้นไม่เล่น
ค่ะ
โอเคดีมากไม่โลภนี่คือนี่คือน้องสาวนะครับคนดีของเรานะครับชื่อว่าน้อง
เชอรี่ค่ะ
โอเคเชอรี่นะครับหนูเล่นไม่เล่นดีแล้วเพราะว่าโลกนี้ทำมาหากินดีที่สุดลูก
ค่ะ
get ป่ะ
ค่ะ
โอเคดังนั้นสุดท้ายนะครับฝากคนที่มีน้ำใจแบบนี้ผมมาแลกตังค์นะครับแล้วเธอก็ให้แลกด้วย
ใช่ค่ะ
แม้เธอจะขายวันนี้ขายดีไหมเนี่ย
วันนี้เงียบค่ะฝนเขาฝนตกค่ะ
ใช่ไหม อือฮึ
คนเขาลูกค้าเขาไม่ค่อยเดินอะค่ะส่วน
อือฮึแต่หนูก็ยังมีน้ำใจถูกไหม เห็นไหมครับฝากร้านหน่อยร้านอยู่ตรงไหน
อยู่ที่พัฒนาการซอยสามแปดค่ะ
นี่ซอยบ้านผมเองพนักงานซอยสามสิบแปด
ซอยยี่
เข้ามาข้างในจะมีเซเว่นใหญ่ๆนะครับ
ใช่
ร้านผลไม้เธอชื่อน้องร้านน้องเชอรี่ใจดีมากๆและสวยด้วยนะครับแต่เสียดายเธอมีผัวแล้วโอเคเชอรี่
ค่ะ
ขอให้หนูสู้ๆแล้ววันหนึ่งหนูตั้งตัวนะครับแล้วก็มีร้านใหญ่ๆหรือว่าทำผลไม้ส่งออกทั่วประเทศเนอะ
ขอบคุณค่ะ ค่ะ ค่ะ
โอเคสู้ๆนะลูกนะเป็นกำลังใจให้
ค่ะขอบคุณมากนะคะขอบคุณมากนะคะขอบคุณ
นะ กติกาง่ายมากนะครับดังนั้นเดี๋ยวใครเนี่ยถ้าอยากเล่นเกมกับผมกติกาง่ายมากนะ ขอให้คุณเป็นคนดีขอให้คุณเป็นคนทำมาหากินแล้วก็คุณมีน้ำใจคนอื่นรับรองเดี๋ยวผมไปแจกนะจ๊ะโอเควันนี้ลาไปก่อนบ๊ายบายจ้ะจุ๊บจุ๊บเดี๋ยวอุดหนุนเลยนี่อุดหนุนเลยโอเคนี่ของพี่นะ
ค่ะ ค่ะ
หมดเนี่ยเดี๋ยวถ้าถูกรางวัลที่หนึ่งนะกลับมาเหมาเนี่ยทั้งแผงเลยโอเคป่ะ
ค่ะ โอเค
โอเคค่ะโอเคจ่ายตังค์จ่ายตังค์
ค่ะ